อ่าเฟเวอร์โอเค
เป๊ะเวอร์
สี่สิบสามไลค์ค่ะ
หัวมาหาย ทั้งสองคน
เป้าแตกงับเข้าไป
ให้ถิ่นชาแนล
โอเค
ข่อยตัดเทิงๆก่อนนี่เด้อเพราะว่าข่อยพักแบตเตอรี่อยู่เด้อ
โอเค
ขอโทษหลายๆ
เอา
ออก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 
อ้าวอะไรมันรัดคอบอก
ก็บอก
มันรัดคอ
โอ้โห
ก็บอกแล
เน้าะ
วก็บอกแล้วว่าทำใจทำใจ
โอ้ มันรัดคอติ
อ้าวได้แล้วนะครับผม
บอกว่าให้ทำใจให้ดี
เอาขึ้นสูงปานใด
ไหว้พระสวดมนต์ดีๆ
เอาเอาที่เอาแบบลุงพลนั่นล่ะ
เอาแบบลุงพลเลยบ่
ครับผม เอฟ ซีเรียกร้องมา
อ๋อ
ป้าดเอฟ
สู้ๆน้องยูริเป็นกำลังใจให้
ซี เรียกร้อง ลุงพลมาใส่
อ๋อได้เท่าไหร่เนาะชั่วโมง ลูกชาตรีได้เท่าไหร่สองร้อยได้ไหม
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดาวกกอกนะคะนี่นะคะ
สองร้อยจะลง
มาดูมาดูนะคะ มาดู
หกคนครับคุณธนสรสวัสดีแม่ถิ่นค่ะขอบคุณนะคะ
ตัด ผมทรงลุงพลนะคะ โอ้โห
คุณธนสรนะคะ
เอาเอาสั่นขึ้นลุงพลเลยบ่
ค่ะ
ตัดผมทรงลุงพลเด้อค่ะนี่นะ
ธนสรดีครับผมค่ะ
ได้ครับแล้วดู เอาที่สะดวกนะครับผม
ได้
ครับ ให้รอคือลุงพลเด้อ
เอารอรอคุณลุงพลเด้อว่าสั่นพี่น้อง
ให้รอคือคนนั่นแหละ จะได้เป็นฝาแฝดกัน
นี่นะครับทุกท่าน
อย่าอันอย่าไป
ยืนห่างกัน
อย่าให้เขาหลงเด้อ
มากมองหากันไม่เจอเนาะแม่ถิ่นค่ะ
เพิ่งไปตัดมานะครับเนี่ยแต่ว่าไวยาวไวเนาะตัดมา
สายด่วนปูนปูนนะครับ ว่าไงปูนอะไรครับ จะได้ แก้ทำนายดีนะถ้าถ้ากินขวางนะ
ได้เลยครับธนสรค่ะน่าจะ ตัด <laughs> ทรงกะโป๊ะ มุมค่ะ ซิมซิม
รวมวงกันทุกคืนนะครับ นะครับทุกท่าน
ยังดูอยู่เด้อค่ะคุณน้ำตาลตัดบ้างค่ะ
ซื้อมาให้เรา
โอ้ยมาเลยนะคะที่กุกกอกนะคะหนูนานะคะตัดผมทั้ง หญิงทั้งชายนะคะ ครับผมซิมซิม
สิบห้ามือยี่สิบมือเนี่ยมั้ง
น้ำตาลย่าหนิงกลับยังคะแม่ถิ่นค่ะย่าหนิงกลับแล้ว
สวัสดีค่ะช่องแม่ดาวกกอกนะคะ มาดู
ว่าไงก้าวเราจะได้กินหรือเปล่า
มองไม่เห็นรถเขาแล้ว
มานาตัดผมทรงลุงพลนะคะ
เดี๋ยวต่อไป YouTube ผู้ชายก็ต้องทรงลุงพลจะได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อจะได้หล่อเหมือนลุงพลหมดเลยเนาะ
ครับผม
จะได้เป็นทีมเดียวกัน
จ้า
แต่ว่าไงครับวันนี้ คิดจะอยู่ตรงนี้ครับ เหตุการณ์ไม่ปกติ กัปตันจะนอนข้างทางนะครับตอนตอนค่ำนี้เนาะ
น้ำตาลเอาทรงไหนครับ
สวัสดีนะคะทั้งสิบเอ็ดท่านนะ
ค่ะนั่นคน ซื่อหวานหวานมาแล้วค่ะ คุณธนสรนะคะคุณน้อยค่ะ
อะไร
สวัสดีครับคุณน้อยคุณจันเจ้าค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ประสิทธิ์และ คุณ ไห นะคะ นิชาคุณขอบคุณนะคะ คุณไหที่เช็คยอดให้ค่ะ
เกี่ยวกับการเป็น
นั่นแหละ
นิชาคุณขอบคุณนะคะคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เห็นยังเห็นแล้ว
ที่ช่วยเอ็นดู
โอเคนะครับทุกท่านก็
ยอด
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ทรงเสีย
คุณบุญญาภา
เอาปิดคลิปให้หน่อย
เสียเสียทรงเสียทรง
ครับ
ทรงเสียนะคะ
เก่งจังค่ะทำได้ทุกสิ่ง
ทรงเสียเสียทรงก็ได้ค่ะ
แมนค่ะ ลูกค้าคุณ
จังเจ้า
ได้
เอาที่ช่วงเขาสบายใจละกัน
ตั้งเสริมสวยประจำ
เอากัปตันไม่
ไม่รู้ว่า
กกอกคุณหนูนา
หรือเปล่า
หันเลย
อะไร
สงสัยเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้ว
ตัด
คุณเอาเงินให้ผม
มันได้ไหม
ซอยเจ๊
คุณเอาเงินให้ผม
เงินอะไร
อ๋อผมเอาเงินคืนให้คุณยัง
ย้อม
ยัง
ได้ครับค่ะ ได้ครบค่ะ
นี่คือทรงอะไรครับ
สิบ
สงสัยตรงข้างหัวมัน
แถมแถมนวดก็ได้อ๋อใช่ค่ะแถมนวดก็ได้นะคะ
ไปเถอะ
ชักไม่มั่นใจ
นวดก็ได้
ชักไม่มั่นใจ
ไปเถอะ
บุญญาภา
จะออกกล้องมา
มากค่ะไหชาแนล
ตัดไปมาผมหมด
มี
เรื่องชักไม่มั่นใจเหรอ
ก่อน
แถวรอบ
มั่นใจตัวเองแล้ว
ผมหมดก่อนช่างยังไม่ หมดฝีมือ
ตรงกลางไม่มี เขาจะตัดให้ไหม
ตัดไปมาผมหมดก่อนเด้อช่างยังไม่หมดฝีมือ
อ้าวลุ้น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 เอาหมดเลย
ช่างกำลังพักแบตเตอรี่อยู่ก็เลยทำข้างบนรอ
ช่างช่างผมมีเฉพาะแถวรอบข้างตรงกลางไม่มีจะตัดให้ไหม
ตรงกลางไม่มีเหรอ
ค่ะ
ตัดตัด
ตัด
ตัดอ๋อตัดนะคะ เอฟ ซี มารอคิวได้นะคะ
หนึ่งสองสาม
อึ๊บ
สวัสดี
พ่อใหญ่อนุวัฒน์นะครับ
ให้ยูทูบ
บ่แมน
ผู้ชายตัดผมทรง
พ่อใหญ่มานา
ทรงเดียวกัน ทรงเดียวกับลุงพลเลย
ผมจะ
ผมอ่ะ
อ๋อตัดผมทรงเดียวกับลุงพลเลยนะคะ จะได้มีแต่คนหล่อๆเหมือนลุงเนาะน้องบุญที่ขำเรื่อง
นี้จะไปเที่ยว
อะไรนะครับผมตัดนิดเดียวนะครับดูขนเต็มเลยนะครับ
จันเจ้า
เพิ่งจะตัดไปสองสาม
ก็มีมง
นะครับ
ว่า
นั้นในพื้นครับ
น้องบุญงง
ได้ได้จังหวะเลยนะทำใจให้เรียบร้อยนะ
พี่มานาผมร่วงหรือเปล่า
เอาไฟมาส่องหน่อย มันมืด
อะไรกัน
หมดแน่แน่หมดแน่แน่
ยิ่งฮอตเทลนะผม
บ่บ่พอกับเจ็บเจ้าคงแห้ง
เอามาแบบนี้คือมืดอ๋อ
อืมไฟมาแล้ว
หรือว่ากรรไกรไม่เข้า
โอ้
ใส่มันจะ
เนื้อไปหมด
กันไกลมันบ่เขามันเลยอันนั้น
กรรไกรกินเนื้อ
ใส่มันจะประเขา มันก็ได้ใส่น้ำมัน
คมแล้ว
เอาน้ำมันน้ำพี่ออนก็ใส่เลย
โอ้ยคันคัน
นี่นี่ร้านร้านซัมซุงมีน้ำมันขายอยู่ครับผม
มีอยู่บ่
น้ำมันพืชครับ ยอดยอดยอด
น้ำมันพืช
โอ้ยบ่เหือจะขอน้ำมัน
ต้องใช้กันไกลบ่เขาอีนี่ล่ะ
บ่ขอน้ำมันวิออดมาใส่เยอะ
น้ำมันมวย
แอดนวลจันทร์เก่งอะไรจ๊ะ
ชมครับผมคลิปสั้น
ค่ะ พี่นวลเก่งมาก
ต้องมีไฟแบตเตอรี่ห่างที่เสียหัวเนาะ
แม่นแล้วเบิ่งมัน
มันจะเล่นบัดไฟ
มันสิแล้วอยู่บ่นี่มันสิแล้วบ่นี่
เรื่องของน้องอันอันอัน
ตุ้มตาม
ตาม
ว้า
เดี๋ยวพี่นวลจะ
เอาไปคือลุงพลจะสั่งเด้อ
โชว์ตัดแบบมืดมืดๆให้ดูครับ
ไปรอคลิป
อ๋อจริงๆแล้วข่าวนี้หิวข้าวค่ะแอดนวลจันทร์ หิวข้าว
แล้วแล้วแล้วสีเราจะไปเอาอะไรมากินสียังค้ำอยู่ สีผิว
อืมสีบ่ผิวบ่สูงเพิ่นเนาะ
จ้า
ผิวเป็นผิวขาว
ลุงมานาจะเอาอะไรมาทา
เอาเอาไปส่งไอ้คือกับพ่อละสินะ
เอาแต่ช่องผมคือเนาะ
เออ
หน้าตาก็คล้ายอยู่นะ
จริง
แต่สียังมืดอยู่
สียังมืดอยู่เนาะ
ค่ะ
ๆ ดีครับผมค่ะขอตัวนะคะทุกคนค่ะขอบคุณนะคะแอด
ซ้ำนี่เลย
ค่ะแอดจันเจ้า
คือเด็ก
เอาเมื่อกี้บอออกจริงบอ
ต่อหัวขวนแล้ว
เป็นสี
ไปต่อหัวขวนแล้วเด้อ
แม่ดา เย็นนี้ทำอะไรทาน
หน้ามันก็
ยังไม่รู้เลยค่ะ
มันเอากะลา
สงสัยจะหน่อไม้ต้มเหมือนเดิมเหรอคะ
สงสัยสงสัย
เช้าแรงก็หน่อไม้ต้มเหมือนเดิมละค่ะคุณไห่
สงสัยมู่ว่าสิโบดให้เอาซ้ำนี่วะ
บุญญาภานี่อย่าง
ไฟฟ้าดับสุดแน่เนาะ
ไห ไหเงินไหทองค่ะไหชาแนลนะคะ จะบอกว่า
วิออดอยู่นี่บ่นอนขอน้ำมัน
จ้ะ
เอฟ ซี โหวต
โบดเอาเท่านี้ใช่ไหม
เอาเท่านี้
ไฟฟ้าดับมันทำไงได้เนี่ย
เอาเท่านี้กดหนึ่ง
ใครจะกล้าทิ้งเพื่อน
กดสอง
แต่ก็อดหัวบ่ได้ก็อย่าหัว
ตอนนี้กำลังตัดทรงผมลุงพลอยู่
ทรงอะไรครับเนี่ย
ทรงลุงพล
ทรงนี้ผมว่าสวย
เอฟ ซี เอาเท่านี้ใช่ไหมเอาเท่านี้นะ
เท่านี้เลย
เอฟ ซี เอาเท่านี้ใช่ไหมเอาเท่านี้กดหนึ่งกดหนึ่งมารัวๆเร็วเร็วเร็ว
มืดแล้ว
ต่อต่อใช่ไหม
แล้วก็ต่อ
มืดแล้วไฟดับด้วยตอนนี้แบตเตอรี่ก็เสียด้วย
เรื่องก็เสีย
เอาเอาทรงนี้ใช่ไหมเอาเห็นไหม เอฟ ซี บอกว่าเอาทรงนี้ล่ะกดหนึ่งมารัวๆแล้วเนี่ย
เอาเท่านี้
มันสิแม่นบ่ล่ะ มันสิก้าวจากบ้านบ่ล่ะมื้ออื่นนี่ เออ
เห็นไหม เอฟ ซี บอกว่าเอากดหนึ่งเอาแค่นี้
สิก้าวจากบ้านบ่ล่ะมื้อ
รอทรงนี้รอพี่
เอาจริงเหรอ
เอากระจกมาให้เราส่องแน่
เอาถ้าเอาทรงลุงพลกดหนึ่งมารัวๆเร็ว
ทำแล้วครับทำแล้ว เอาเท่านี้คงตลกมาก
เอาเท่านี้นะเอาเท่านี้นะเอาทรงนี้นะ
โอ้เอาเศร้านี่ตุ๊กตาหาสร้างกันแล้ว
เอาล่ะไม่สิ
ไม่ตามหาสร้างตัวก็ตัดเจ้า
ป้าที่บอกเพื่อนเพื่อนด้วย อ้าว เอาอย่างนั้นเลยเหรอ